สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ คล้ายกันหมดทั้งประเทศ หนุ่มตั้งข้อสงสัย บ้านทรงนี้ใครเป็นคนออกแบบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในขณะนี้ หลังได้มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ใครพอทราบบ้าง บ้านทรงนี้ใครออกแบบ เหมือนกันหมดทั้งประเทศ จากเรื่องราวดังกล่าว มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย ทรงซาอุ ส่วนใหญ่คนสมัยก่อนที่กลับมาจากทำงานที่ประเทศซาอุดีอาระเบีย จะทำบ้านทรงนี้ และกระจายแพร่หลาย เท่าที่ทราบมานะคะ ผิดพลาดยังไง ขออภัยค่ะ บ้านแบบนี้สมัยก่อน เขาเอาไว้ใช้สอยด้านล่างครับ ด้านบนคนอยู่เลยทรงกว้างๆ แต่ปัจจุบันมีการต่อเติมด้านล่างให้คนอยู่ ด้านบนก็ไม่มีคนอยู่ ใช้เก็บของ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ